ตอนที่หนึ่ง ตำนานหุบเขาอัญมณีแดง ลมพัดแห่งความรู้แจ้ง คุณเคยเผชิญกับช่วงเวลาที่แม้ตั้งใจปฏิบัติดีที่สุดแล้ว แต่กลับรู้สึกว่ายังไม่หลุดพ้น คุณเคยรู้สึกหรือไม่ว่าแม้จะอยู่ในที่สงบ ลึกๆ กลับยังทุกข์อยู่ภายใน ตำนานของท่านมิลาเรปะในวันนี้ จะพาเราไปพบกับคำตอบ คำตอบที่อาจเปลี่ยนทั้งการปฏิบัติธรรมของคุณตลอดชีวิต ลมพัดแรงกลางหุบเขา และการตื่นรู้จากความทรมานของตัวตน ณ ถ้ำหินในหุบเขาอัญมณีแดง โยคีผู้เปลือยเปล่ากาย แต่เปี่ยมไปด้วยความเพียรภายใน นามว่ามิลาเรปะ กำลังดำรงสมาธิอย่างแน่วแน่ ท่านอาศัยอยู่เพียงลำพัง ไร้อาหาร ไร้น้ำ ไร้สิ่งใดมาบำรุงบำเรอ แม้ผ้าห่มกายก็เริ่มฉีกขาด เมื่อท่านเดินออกจากถ้ำเพื่อหาพืชผักประทังชีวิต ลมพายุพลันโหมกระหน่ำขึ้น พัดพาเอาพืชผักในมือปลิวหายไป ผ้าคลุมกายของท่านก็ปลิดปลิวตามลมเช่นกัน ท่านพยายามวิ่งไล่ตาม แต่เมื่อสายลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ ท่านหยุดกึก ท่านรำพึงด้วยใจ แม้อาตมาจะเพียรภาวนามานาน หากยังถอนอุปทานไม่ได้ แล้วจะมีประโยชน์อะไรเล่า ถ้าไม่อาจวางตัวเราของเราให้ได้ ลมหอบผักไปก็ช่างเถิด ผ้าคลุมกายจะปลิวไปก็ช่างมันเถิด คำกล่าวนั้นไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำแห่งความสิ้นหวัง แต่มันคือจุดเริ่มของการปล่อยวางอย่างแท้จริง ท่านล้มลง หมดสติ ด้วยร่างกายอันผายผอม แต่ในความหมดสตินั้น จิตของท่านกลับตื่น ความทรงจำถึงอาจารย์ และการเกิดขึ้นของศรัทธาเมื่อฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ท่านพบสายลมสงบลงแล้ว ผ้าผืนเก่าบางชิ้นยังค้างอยู่บนกิ่งไม้ ปุยเมฆสีขาวนวลลอยเหนือหุบเขาโดโร ทิศตะวันออก ท่านมิลาเรปะพึมพำด้วยใจอันโหยหา ที่นั่น อาจารย์ของเราคงกำลังสอนธรรมแก่หมู่โยคี ถ้าอาตมาได้ไป ได้เห็นท่านแม้เพียงครู่หนึ่ง จะเป็นสิ่งวิเศษที่สุด น้ำตาแห่งศรัทธาหลั่งลิน ความระลึกถึงคุรุกลายเป็นบทธรรมที่สั่นสะเทือนจิตวิญญาณ แม้ความเพียรของอาตมายังตื้นเขิน แต่อาตมายังปรารถนาเรียนรู้ ยิ่งเจริญสมาธิมากขึ้นเท่าใด จิตก็ยิ่งผูกพันแน่นแฟ้นกับอาจารย์มากยิ่งขึ้นเท่านั้น ความศรัทธาไม่ใช่เพียงอารมณ์ หากคือแรงผลักดันให้ก้าวข้ามความกลัว ความสิ้นหวัง และแม้แต่ตัวตนที่เหนี่ยวรั้ง การปรากฏของคุรุในมโนทวารและปุจฉาที่สะเทือนจิต ด้วยแรงศรัทธาอันกล้าแกร่ง ท่านมิลาเรปะเกิดนิมิตเห็นคุรุมารปะปรากฏกลางท้องฟ้า ท่ามกลางหมู่เมฆและสายรุ้ง เสียงแห่งเมตตาดังก้องในใจของท่านว่า ลูกเอ๋ย เหตุใดเจ้าจึงคร่ำครวญถึงเรา เจ้าลืมศรัทธาต่อพระพุทธองค์และธรรมไปแล้วหรือ เจ้าลืมอุทิศกุศลให้สรรพสัตว์ไปแล้วหรือ ท่านมิลาเรปะนิ่งเงียบ แต่ภายในกลับตื่นพลัน เขารู้ว่าไม่ใช่พายุภายนอกที่ทำให้ตนล้มลง แต่คือพายุแห่งโลกธรรมทั้งแปดในใจตนเองต่างหาก ปีศาจปรากฏและการบรรลุธรรม เมื่อท่านกลับเข้าถ้ำอีกครั้ง พบว่ามีอมนุษย์ห้าตนกำลังยุ่มย่ามอยู่ในถ้ำของท่าน พวกมันแสดงกิริยาท้าทาย ส่อเจตนาร้าย บางตนแซงสอนธรรม บางตนแซงฟังอย่างสนใจ แต่แววตาเต็มไปด้วยความหลอกลวง แม้สวดมนต์ แม้เพ่งสมาธิ แม้แสดงธรรม พวกมันก็ยังไม่ยอมจากไป จนกระทั่งท่านมิลาเรปะได้ตระหนักว่า สรรพสิ่งทั้งหลายคือพฤติภาพของจิต ภายนอกลวงตาไม่เท่าภาพลวงใจ ปีศาจมีอยู่เพราะเรายังมีตัวตน เมื่อวางตัวตนลงได้ ปีศาจทั้งหลายย่อมว่างเปล่า ท่านมิลาเรปะผงาดขึ้น กล้าหาญปราศจากความกลัว กล่าวธรรมคีตาอันเร้าแรง ถ้าปีศาจสามารถทำให้เราหวั่นไหว ความรู้แจ้งที่เราฝึกมาจะมีประโยชน์อะไร จงอยู่เถิด อย่าด่วนหนีไป เราจะประลองสายดำกับพระธรรมบริสุทธิ์ ดูซิ ใครจะเหนือกว่ากัน เหล่าอมนุษย์ตกใจ พากันอันตรธานจากไป เมื่อคลื่นพายุแห่งกิเลสสงบลงในใจ ท่านมิลาเรปะได้ตระหนักรู้ว่า สรรพสิ่งทั้งหลายเป็นเพียงพฤติภาพแห่งจิต ไม่ใช่สิ่งที่ดำรงอยู่จริงโดยลำพัง ถ้ารู้ทัน ย่อมดับอวิชชา ดับสังขาร ดับนามรูป จนที่สุด ดับทุกข์ได้โดยสิ้นเชิง ท่านเข้าถึงแก่นคำสอนแห่งอนิจจัง อนัตตา และสุญญตา ซึ่งแม้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ยังสั่นสะท้านในความลึกซึ้งนี้ การบำเพ็ญธรรมแท้มิใช่เพียงแค่ภายนอก แต่คือการถอนความยึดมั่นในตัวตน ปีศาจทั้งหลายในชีวิตล้วนกำเนิดจากใจที่ยังปรุงแต่ง ศรัทธาในอาจารย์แท้ ไม่ใช่การยึดมั่น แต่เป็นแรงบันดาลใจที่ปลดปล่อย ความรู้แจ้งมิใช่การรู้ด้วยเหตุผล แต่คือการตื่นโดยสมบูรณ์ หากคุณเคยถูกความกลัว ความเศร้า ความว่างเปล่า หรือปีศาจในใจไล่ล่า ขอจงฟังเรื่องราวของมิลาเรปะในวันนี้ ท่านไม่ได้แค่เผชิญปีศาจ แต่เชื้อเชิญให้มันเข้ามา เพื่อแปลเปลี่ยนมันให้กลายเป็นธรรมะ การกลับมาของปีศาจหลังเหตุการณ์นิมิตแห่งศรัทธาผ่านพ้น ท่านมิลาเรปะเก็บพืชผักมาใหม่ กลับเข้าถ้ำ แต่ครั้งนี้ กลับพบอมนุษย์ห้าตนยิ่งดุร้ายยิ่งกว่าเดิม หนึ่งตนนั่งแสดงธรรมเยาะเย้ย อีกสองทำท่าฟังธรรมอย่างเสแสร้ง อีกตนลอบเข้ามาข้างหลัง และตัวสุดท้ายกำลังพลิกตำราของท่านด้วยความอหังการ ท่านมิลาเรปะรู้ในทันที นี่ไม่ใช่แค่ภาพหลอน แต่นี่คือบททดสอบทางจิตวิญญาณ การตอบรับด้วยเมตตาที่ยังไม่เพียงพอ ท่านมิลาเรปะไม่กลัว ท่านกล่าวโศลกอวยพร อวยพรทั้งเทพ มาร ภูต ผี ปีศาจทั้งหลาย ด้วยจิตเปี่ยมเมตตา ขอท่านทั้งหลายจงดื่มน้ำแห่งธรรม และกลับไปสู่ที่อยู่ของตนเถิด แต่พวกอมนุษย์ยังไม่จากไป มันไม่กลัวเมตตา ไม่สะเทือนแม้ถ้อยธรรม นั่นเพราะธรรมที่ยังออกจากคำพูดย่อมไม่แกร่งพอ ถ้าไม่ออกจากความรู้แจ้งในใจ การบรรลุธรรมจุดเปลี่ยนจากเมตตาสู่ปัญญา เมื่อเมตตาไม่พอ ท่านมิลาเรปะ หันสู่การหยั่งรู้ ปีศาจจะมีอยู่ได้อย่างไร หากรู้ว่าทุกสิ่งคือพฤติภาพของจิต ท่านเปล่งวาจา การพยายามขจัดปรากฏการณ์ด้วยกายภายนอก เป็นเพียงความโง่เขลา ความจริงอยู่ในจิตที่เห็นทุกสิ่งตามเป็นจริง นั่นคือจุดเปลี่ยนที่แท้ จากนักพรตผู้อดทนต่อความหิวโหย สู่นักปฏิบัติที่รู้แจ้งว่าไม่มีสิ่งใดต้องสู้กับมันเลย เมื่อไม่เหลืออะไรให้มันกลัว เมื่อจิตรู้ จิตไม่ต้าน จิตไม่กลัว จิตไม่ไล่ และจิตไม่หลงยึดตัวตน ว่าเป็นผู้ถูกกระทำ ปีศาจทั้งห้าหยุดนิ่ง ดวงตากลอกกลิ้ง หดตัวลง และรวมกลุ่ม สลายหายไปในอากาศ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับปีศาจ คือมนุษย์ที่ไม่กลัวมันอีกต่อไป ธรรมะเหนือไสยดำ ศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวคืออาวุธอันแท้จริง ก่อนที่ปีศาจจะสลาย ท่านมิลาเรปะได้กล่าวโศลกอันกล้าหาญ จงอย่าพึ่งไป กลับมาเถิด เราจะทดสอบกันอีกในยามราตรี ไสยดำของท่านกับธรรมะของอาตมา แล้วดูซิว่าใครจะอยู่ ใครจะดับ มันไม่ใช่ถ้อยคำของการท้าทาย แต่มันคือธรรมะของผู้ไม่หวั่นไหว ผู้ที่เห็น รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และอารมณ์ แล้วรู้ว่าไม่มีสิ่งใดมีตัวตนของมันเอง อาดาคือครูผู้ปลุกให้ตื่น ท่านมิลาเรปะกล่าวไว้ แม้ภูตผีปีศาจจะดาหน้ามาทั้งหมด อาตมาก็ขอต้อนรับ เพราะทุกตน คือกระจกสะท้อนใจอาตมา นั่นคือการเปลี่ยนศัตรูให้เป็นครู ปีศาจไม่อาจทำร้ายผู้ที่เห็นว่า ทั้งตนเองและปีศาจล้วนไร้แก่นสาร เมื่อไม่หลงกลในภาพที่จิตสร้าง ธรรมะก็พ้นจากคำพูด กลายเป็นการเป็นอยู่ที่แท้ ปีศาจคือภาพลวงของจิต ที่เกิดจากการปรุงแต่ง เมตตาเพียงอย่างเดียวอาจไม่พอ ต้องมีปัญญาร่วมด้วย การรู้แจ้งว่าทุกสิ่งเป็นเพียงพฤติภาพแห่งจิต คือการพ้นจากการกลัวและการถูกทำร้าย ธรรมะแท้ไม่ใช่การสู้กับสิ่งภายนอก แต่เป็นการไม่ให้ภายในสั่นคลอน เมื่อจิตไม่หวั่นไหว ปีศาจทั้งหลายจึงพ่ายแพ้ ถ้าสิ่งที่คุณเห็น ฟัง สัมผัส ได้ทุกวัน แท้จริงแล้วไม่มีอยู่เลยสักสิ่งเดียว แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างไร ทำไมบางคนยังยึดติดกับความสุข ความเจ็บปวด ความอยาก ขณะที่บางคนวางทุกอย่างได้โดยไม่ต้องมีอะไรเลย คำตอบนั้น มิลาเรปะ พบมันได้ในถ้ำวิเวกที่ไม่มีอะไรเหลือเลย นอกจากความจริง ธรรมะที่ไม่ต้องสู้กับปีศาจใด หลังจากปีศาจสลายหายไป ท่านมิลาเรปะนั่งลงกลางถ้ำ เปลือยกาย ไร้เครื่องนุ่งห่ม พืชผักมีเพียงหยิบมือ แต่หัวใจกลับเปี่ยมปิติ เพราะท่านได้เข้าถึงธรรมที่ไม่ต้องพึ่งชัยชนะภายนอก แต่คือการรู้แจ้งจากภายในที่ว่างเปล่า ปีศาจอยู่ที่จิตหลง ไม่ใช่ในร่างน่ากลัว เมื่อไม่มีตัวเราให้ปีศาจหลอก มันจึงไม่มีทางมีพลัง พฤติภาพของจิต เห็นสิ่งใด สิ่งนั้นก็ไม่อยู่จริง ท่านมิลาเรปะได้กล่าวคำหนึ่งไว้ว่า สรรพสิ่งคือพฤติภาพในดวงจิต คำนี้ฟังผิวเผินอาจดูเป็นเพียงถ้อยธรรม แต่ในความเป็นจริง มันคือรากของการหลุดพ้น ลองพิจารณา เมฆบนฟ้ามีตัวตนไหม หากเข้าใกล้ เราจะพบเพียงละอองน้ำ ถอยออกมา เราเห็นก้อนเมฆที่ไม่มีอยู่จริง ดวงจันทร์อยู่ตรงหน้าหรือไกลลิบ เมื่อเรามองมัน ภาพนั้นเกิดที่ไหน เกิดในจิต ไม่ใช่ที่ดวงจันทร์ และแม้กระทั่ง ผืนผ้า มีอยู่จริงไหม มันคือเส้นด้ายพันรวมกัน แต่ไม่มีแม้แต่อะตอมเดียว ที่ชื่อว่าผ้า เมื่อพิจารณาให้ลึกเข้าไป ทุกสิ่งที่เราเห็น สัมผัส และยึดว่ามี แท้จริงคือ ไม่มี วิทยาศาสตร์ค้นพบว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสสาร คือความว่าง อะตอมที่เราคิดว่าแน่นหนา มีช่องว่างมหาศาล ร่างกายเรา โลกทั้งใบ ล้วนเต็มไปด้วยช่องว่าง สิ่งที่ดูหนักแน่น ก็แค่ภาพลวงที่จิตแปลผล ปฏิจจสมุปบาท เหตุแห่งภาพลวงใจ ท่านมิลาเรปะเข้าถึงปฏิจจสมุปบาทโดยตรง เพราะไม่รู้ อวิชชา จึงปรุงแต่ง สังขาร เพราะปรุงแต่งจึงเกิดความรู้สึกว่ามีตัวรู้ วิญญาณ จึงมีนามรูป มีอายตนะ มีผัสสะ และเวทนา ตัณหา อุปาทาน ภพ ชาติ และทุกข์ ทั้งหมดนี้เริ่มจากการไม่รู้ว่าไม่มีอะไรมีอยู่จริง เมื่อรู้ว่าสิ่งที่รู้ก็ไม่มีอยู่ ผู้รู้ก็หมดความหมาย จึงไม่มีใครไปทุกข์ และไม่มีอะไรที่เป็นทุกข์ การหลุดพ้นไม่ใช่การมีมากขึ้น แต่คือการเหลือน้อยลง หลุดพ้นไม่ใช่มีอำนาจเหนือใคร ไม่ใช่เห็นนิมิต ไม่ใช่บินได้ ไม่ใช่เล่าอดีตชาติ แต่คือไม่ยึดสิ่งใดอีกเลย ไม่ยึดแม้แต่ธรรม ไม่ยึดแม้แต่การหลุดพ้น เหมือนที่ท่านมิลาเรปะได้พูดกับตนเอง ผ้าจะปลิวไปก็ช่างเถิด พืชผักจะปลิวไปก็ช่างมันเถิด ตัวตนของอาตมาก็ไม่มีอะไรต้องยึดอีกต่อไปแล้ว หุบเขาเงียบสงัด ไม่มีเสียงปีศาจอีกต่อไป ไม่มีลมหอบแรง ไม่มีคำสวด มีเพียง จิตที่ไม่ยึดอะไรอีกเลย และในความว่างนั้น คือความอิ่ม อย่างประหลาด คือความเบา ที่ยิ่งกว่าเมฆ คืออิสรภาพที่ไม่ต้องแลกมาด้วยสิ่งใด รูปลักษณ์ของโลกภายนอก เป็นเพียงพฤติภาพของจิต การรู้แจ้งในจิตว่าสรรพสิ่งไม่มีตัวตนจริง คือทางดับทุกข์ที่แท้ วิทยาศาสตร์และธรรมะล้วนชี้ไปที่ความไม่มี เป็นพื้นฐานของจักรวาล ปฏิจจสมุปบาท เริ่มจากความไม่รู้ และจบลง เมื่อรู้ว่าไม่มีผู้รู้ การหลุดพ้นไม่ใช่การมีสิ่งใดมากขึ้น แต่คือการไม่มีอะไรเหลือให้ยึด ธรรมะ ไม่ใช่เรื่องของการสะสม ไม่ใช่การแสวงหาภูมิธรรม ไม่ใช่การไล่ล่าหลุดพ้น หากแต่คือการคืนกลับสู่ธรรมชาติของจิตที่สงบอยู่แล้ว มิลาเรปะในบทสุดท้ายนี้ จึงไม่ได้สู้กับปีศาจอีกต่อไป แต่เผชิญหน้ากับตัวเขาเอง ที่เคยอยากบรรลุ ความสงบที่ไม่มีสิ่งใดให้ยึด หลังปีศาจหายไป และความคิดทั้งมวลวางลง สิ่งที่เหลืออยู่คือความเงียบ ไม่ใช่เงียบของเสียง แต่คือเงียบของใจ มิลาเรปะไม่ดีใจ ไม่เสียดาย ไม่เหงา ไม่กลัว ท่านแค่นั่งนิ่ง ไม่ต้องคิดว่านี่คือสมาธิ ไม่ต้องถามว่า นี่คือหลุดพ้นหรือยัง เพราะเมื่อไม่มีตัวตนผู้ถาม ก็ไม่มีคำตอบไหนจำเป็นอีกแล้ว ธรรมะ คือธรรมชาติ ไม่ใช่ความพิเศษ ท่านมิลาเรปะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่า การบำเพ็ญธรรม ไม่ใช่เพื่อให้เราเหนือกว่าคนอื่น ไม่ใช่เพื่อให้เทพ เทวดา ปีศาจสรรเสริญ แต่คือการสละคืนทุกสิ่ง แม้แต่ความอยากรู้ธรรม ธรรมแท้ ไม่ต้องมีใครรับรอง ไม่ต้องมีนิมิต ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องมีใครเห็น เพราะสิ่งนั้นเป็นเพียงธรรมชาติของจิตที่รู้แจ้ง วิริยะอุตสาหะที่ปราศจากความหวัง ท่านมิลาเรปะกล่าวกับตัวเอง ขอให้ชีวิตนี้ อุทิศทั้งหมดเพื่อเผากิเลส แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีใครยกย่อง ขอให้การบำเพ็ญนี้ เป็นของขวัญแด่พระธรรม และเป็นแบบอย่างให้โยคีผู้มาทีหลัง นี่ไม่ใช่ความเหนื่อยล้า แต่คือ ความบริสุทธิ์ของเจตนา ที่ไม่หวังผล ไม่หวังแม้กระทั่ง การพ้นทุกข์ ท่านมิลาเรปะระลึกถึงคำสอนของคุรุที่เคยกล่าวว่า เมื่อเจ้ารู้ธรรมอย่างแท้จริง เจ้าจะไม่เหลือแม้ความคิดว่าข้านี้รู้ เพราะแม้การรู้ก็ยังเป็นสิ่งถูกรู้ จึงไม่ต่างจากภาพลวงใดๆ เมื่อจิตเห็นว่าทุกสิ่งว่าง แม้ความว่างก็ไม่จำเป็นต้องถูกยึด นั่นคือความว่างที่สมบูรณ์ และในความว่างนั้น คือสันติสุขที่ไม่มีคำเรียกขาน จากการภาวนา สู่การเป็นธรรม มิลาเรปะไม่ต้องนั่งสมาธิอีกต่อไป ไม่ต้องเจริญวิปัสสนา เพราะทุกลมหายใจของท่านกลายเป็นสมาธิ ทุกก้าวย่างกลายเป็นธรรมะ ทุกการหยุดนิ่งกลายเป็นมหาสติ เพราะจิตที่ปล่อยวางแล้วย่อมไม่แสวงหาอะไรอีกเลย เสียงสุดท้ายในหุบเขาอัญมณีแดง เสียงลมหอบเอื่อย ใบไม้ไหวเบาๆ กลิ่นหญ้าป่าระลอกฤดูเปลี่ยนผ่าน แม่น้ำซางไหลเรื่อยตามเชิงเขา ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนไป แต่ทั้งหมดเปลี่ยนสำหรับท่านมิลาเรปะ เพราะใจของท่านไม่ได้มองโลกอย่างเดิมอีกต่อไปแล้ว การบำเพ็ญธรรมที่แท้ ไม่หวังผล ไม่แสวงหาภูมิธรรม ไม่ตั้งเป้าหมาย ความหลุดพ้นคือธรรมชาติของจิตที่ไม่มีสิ่งใดยึดถือ รู้ก็เป็นสิ่งถูกรู้หากปล่อยได้ แม้การรู้ก็ไม่เป็นภาระ จิตที่ไม่ต้องคิดถึงสมาธิ กลับเป็นสมาธิที่สุด ชีวิตที่กลายเป็นธรรมะ ไม่ต้องถูกเรียกว่า นักบวชหรือโยคี แต่คือผู้หลุดพ้นที่แท้จริง คุณอาจไม่ได้อยู่ในถ้ำบนเขาอย่างมิลาเรปะ แต่อาจมีห้องว่างเล็กๆในใจคุณ ที่พร้อมจะวางสิ่งทั้งปวงลง เหลือเพียงธรรมะอันบริสุทธิ์ ถ้าวิดีโอนี้ช่วยให้คุณเข้าใจธรรมะมากขึ้น ฝากกดแชร์ กดหัวใจ หรือคอมเมนต์คำว่าสาธุ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่กับเรา เจริญในธรรม